สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ การเจรจาระหว่างทางด้านสหรัฐกับอิหร่านนะครับที่เกิดขึ้นที่กรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์วันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หลายฝ่ายนั้นก็มองว่าการเจรจานั้นเหมือนจะจบลงด้วยดีนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนั้น สื่อในตะวันตกนั้นมองว่านี่อาจจะกำลัง เข้าใกล้สงครามใหญ่ระหว่างสหรัฐกับอิหร่านนะครับ ในขณะที่ เว็บไซต์ข่าวอย่าง Newsweek ก็ออกมาเปิด 6 สัญญาณที่บ่งชี้ว่าสงครามใกล้ปะทุ เรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก่อนที่คุณผู้ชมนั้นจะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดนั้น ฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องTHaUpdateกันก่อนนะครับ ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวัน ที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ รัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อาจจะเข้าใกล้การทำสงครามครั้งใหญ่ในตะวันออกกลางมากกว่าที่ชาวอเมริกันส่วนใหญ่ตระหนักนะครับ และก็ความขัดแย้งอาจจะเริ่มต้นขึ้นในเร็วๆนี้แหล่งข่าวระบุว่าหากสหรัฐเปิดปฏิบัติการทางทหารต่ออิหร่าน ปฏิบัติการดังกล่าวมีแนวโน้มจะเป็นการจัดการครั้งใหญ่ และก็กินเวลาหลายสัปดาห์ และมีลักษณะใกล้เคียงกับสงครามเต็มรูปแบบมากกว่าการปฏิบัติการเฉพาะจุด แหล่งข่าวยอมรับว่าปฏิบัติการดังกล่าวเป็นการร่วมมือระหว่างสหรัฐและอิสราเอล โดยมีขอบเขตกว้างและส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลอิหร่านมากกว่าสงคราม 12 วันที่อิสราเอลเป็นผู้นำเมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว ซึ่งต่อมาสหรัฐก็ได้เข้าร่วมเพื่อโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ใต้ดินของอิหร่าน หากเกิดขึ้นจริง สงครามดังกล่าวจะส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อภูมิภาคตะวันออกกลางทั้งหมด และอาจมี ผลทางการเมืองและในช่วงเวลาที่เหลืออีก 3 ปีของการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์ ท่ามกลางความสนใจของสภาคองเกรสและสาธารณชนที่มุ่งไปยังประเด็นอื่นๆ การถกเถียงในที่สาธารณะเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการแทรกแซงทางทหารครั้งใหญ่ที่สุดของสหรัฐในตะวันออกกลางในรอบกว่า 10 ปียังคงมีอยู่อย่างจำกัด ก่อนหน้านี้ทรัมป์เคยพิจารณาโจมตีอิหร่านในช่วงต้นเดือนมกราคม จากกรณีที่รัฐบาลอิหร่านนั้นปราบปรามผู้ประท้วงจนมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก แต่เมื่อช่วงเวลาที่เหมาะสมผ่านไป รัฐบาลได้ปรับกลยุทธ์เป็นแนวทางสองทางได้แก่การเดินหน้าเจรจานิวเคลียร์ควบคู่กับการเสริมกำลังทางทหารครั้งใหญ่ในภูมิภาค การชะลอการตัดสินใจพร้อมกับการระดมกำลังจำนวนมากทำให้ความคาดหวังเพิ่มสูงขึ้นว่าหากไม่สามารถบรรลุข้อตกลงทางการทูตได้ ปฏิบัติการทางทหารที่ตามมาอาจมีขนาดใหญ่และรุนแรง อย่างไรก็ตามขณะนี้โอกาสในการบรรลุข้อตกลงดูไม่สดใสนัก ที่นครเจนีวาเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นที่ปรึกษาของทรัมป์ได้แก่จาเรด คุชเนอร์และสตีฟ วิตคอฟได้พบหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านอย่างอับบาส อารักชีเป็นเวลานานกว่า 3 ชั่วโมง แม้ทั้งสองฝ่ายระบุว่าการหารือมีความคืบหน้า แต่ช่องว่างระหว่างจุดยืนยังคงกว้าง และเจ้าหน้าที่สหรัฐไม่ได้แสดงความมั่นใจว่าจะสามารถลดความแตกต่างดังกล่าวได้ในเร็ววัน ในขณะที่รองประธานาธิบดีเจดีแวนของสหรัฐนั้นให้สัมภาษณ์กับ Fox News ว่าการเจรจาเป็นไปด้วยดีในบางด้าน แต่ในบางด้านก็ชัดเจนว่าประธานาธิบดีได้กำหนดเส้นแดงบางประการที่ฝ่ายอิหร่านยังไม่พร้อมยอมรับหรือว่าหาทางออกร่วมกัน เจดีแวนย้ำว่าแม้ทรัมป์จะต้องการบรรลุข้อตกลงทางการทูตแต่ก็อาจจะตัดสินใจได้ในความพยายามทางการทูตได้เดินมาถึงจุดสิ้นสุดตามธรรมชาติแล้วก็กำลังทางทหารของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ขยายกำลังเพิ่มขึ้นจนประกอบไปด้วยเรือบรรทุกเครื่องบิน2ลำเรือรบกว่า10ลำเครื่องบินรบนับร้อยลำและระบบป้องกันภัยทางอากาศหลายชุดโดยกำลังรบส่วนใหญ่ยังอยู่ระหว่างการเดินทางสู่ภูมิภาคเที่ยวบินขนส่งทางทหารของสหรัฐมากกว่า150เที่ยวลำเลียงระบบอาวุธและกระสุนไปยังตะวันออกกลางและภายในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเครื่องบินรบอีก50ลำได้แก่ F-35 F-22 และ F-16 ได้มุ่งหน้าสู่ภูมิภาคดังกล่าว ภาวะการเผชิญหน้าระหว่างสหรัฐกับอิหร่านที่ยืดเยื้อมานานอาจทำให้ชาวอเมริกันจำนวนมากรู้สึกชาชินต่อสถานการณ์แต่สงครามอาจเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คาดและมีขนาดใหญ่กว่าที่หลายฝ่ายนั้นตระหนัก การเสริมกำลังทางทหารควบคู่กับท่าทีที่แข็งกร้าวของวาทกรรมของทรัมป์ทำให้เขายากที่จะถอยกลับโดยไม่แลกกับการยินยอมครั้งใหญ่จากอิหร่านในประเด็นโครงการนิวเคลียร์ ทั้งนี้ที่ปรึกษาของเขาไม่ได้มองว่าการระดมยุทโธปกรณ์จำนวนมหาศาลดังกล่าวเป็นเพียงการขู่แม้กับทรัมป์ทุกอย่างอาจจะเกิดขึ้นได้แต่สัญญาณส่วนใหญ่บ่งชี้ว่าหากการเจรจาล้มเหลวเขาอาจตัดสินใจใช้กำลัง ด้านรัฐบาลอิสราเอลซึ่งผลักดันแนวทางแข็งกร้าวรวมถึงการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองควบคู่กับการทำลายโครงการนิวเคลียร์และขีปนาวุธของอิหร่านกำลังเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์สงครามที่อาจเกิดขึ้นภายในไม่กี่วันข้างหน้าตามการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่อิสราเอล2ราย แหล่งข่าวบางรายในสหรัฐให้ข้อมูลว่าสหรัฐอาจต้องใช้เวลามากกว่านั้นโดยวุฒิสมาชิกลินซี่เกรแฮมระบุว่าการโจมตีอาจจะห่างๆออกไปอีกหลายสัปดาห์ขณะที่แหล่งข่าวอื่นมองว่าเส้นเวลาอาจสั้นกว่านั้น ท่านประธานาธิบดีเริ่มหมดความอดทนแล้วมีบางคนรอบตัวเขาเตือนให้หลีกเลี่ยงการทำสงครามกับอิหร่านแต่ผมคิดว่าโอกาส 90% ที่จะได้เห็นการปฏิบัติการทางทหารภายในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า เจ้าหน้าที่สหรัฐเปิดเผยหลังการเจรจานะครับว่าอิหร่านจำเป็นต้องกลับมาพร้อมข้อเสนอที่มีรายละเอียดภายใน2สัปดาห์ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนปี 2568 ทำเนียบขาวเคยกำหนดกรอบเวลา 2 สัปดาห์ให้ทรัมป์ตัดสินใจเลือกระหว่างการเดินหน้าเจรจาต่อหรือการใช้กำลังและเพียง 3 วันต่อมาเขาเปิดฉากปฏิบัติการ Midnight Hammer ขณะที่ยังไม่มีหลักฐานว่าความก้าวหน้าทางการทูตกับอิหร่านกำลังใกล้เกิดขึ้นแต่ในทางกลับกันสัญญาณที่บ่งชี้ถึงความเป็นไปได้ของสงครามกลับมามากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันนั้นเว็บไซต์ข่าวอย่าง Newsweek นั้นรายงานนะครับว่าสภาวะการเผชิญหน้าระหว่างสหรัฐกับอิหร่านกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่เปราะบางอย่างยิ่งโดยมีปัจจัยสำคัญหลายประการที่บ่งชี้ถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดสงครามพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ในสัปดาห์นี้ความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นมีแนวโน้มจะเป็นปฏิบัติการทางทหารที่ยืดเยื้อนานหลายสัปดาห์ซึ่งมีลักษณะเป็นสงครามเต็มรูปแบบ ข้อมูลที่หลุดออกมานั้นเมื่อผนวกกับการเร่งเสริมกำลังทางทหารของสหรัฐในภูมิภาคการที่อิหร่านปฏิเสธที่จะอ่อนข้อต่อเส้นแดงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการเจรจา ภาพถ่ายทางดาวเทียมที่เผยเห็นว่าอิหร่านนั้นกำลังเสริมความแข็งแกร่งให้กับสิ่งอำนวยความสะดวกสำคัญ แรงกดดันภายในประเทศอิหร่านที่พุ่งสูงขึ้นและการเคลื่อนไหวครั้งล่าสุดของอิหร่านในช่องแคบเฮอร์มุสทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสัญญาณว่าสงครามนั้นกำลังใกล้เข้ามาทุกขณะทรัมป์ส่งสัญญาณแผ่อานุภาพกำลังรบสู่ตะวันออกกลางขนาดและความเร็วในการสั่งสมกำลังทางทหารของสหรัฐในครั้งนี้มีความโดดเด่นอย่างมากโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สั่งการให้เรือ USS Gerald R. Ford ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกมุ่งหน้าสู่ตะวันออกกลางเพื่อสมทบกับเรือ USS อับราฮัมลินคอล์นและเรือทำลายล้างขีปนาวุธนำวิถีอีกหลายลำที่ประจำการอยู่ก่อนหน้าแล้วนอกจากนี้สหรัฐยังได้เคลื่อนย้ายอากาศยานและยุทโธปกรณ์ทางเรือเพิ่มเติมเข้าสู่ภูมิภาคโดยล่าสุดกองกำลังสหรัฐได้ยิงโดรนของอิหร่านตกขณะบินเข้าใกล้เรือรบลินคอล์นซึ่งเหล่านี้ก้าวข้ามขอบเขตการป้องกันปรามตามปกติแต่มันคือการวางขุมกำลังทางเรืออากาศและระบบสนับสนุนที่จำเป็นสำหรับการโจมตีอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องใช้ในแคมเปญการทหารระยะยาวเพื่อทำลายโครงการนิวเคลียร์และฐานขีปนาวุธของอิหร่าน 2 แผนการยุทธศาสตร์ปฏิบัติการต่อเนื่องหลายสัปดาห์ข้อมูลจากการสรุปข่าวแบบไม่ระบุชื่อซึ่งสำนักข่าว Axios ระบุถึงแผนการสำหรับแคมเปญการทหารครั้งใหญ่ที่กินเวลานานหลายสัปดาห์ไม่ใช่เพียงแค่การโจมตีแบบแม่นยำจำกัดจุดเช่นเดียวกับที่ทรัมป์เคยเปิดฉากโจมตีสถานที่นิวเคลียร์ของอิหร่านเมื่อปีที่ผ่านมา การสื่อสารด้วยถ้อยคำลักษณะนี้เป็นการเตรียมความพร้อมในสาธารณชนชาวอเมริกันสำหรับการเผชิญหน้ากับความขัดแย้งที่ยืดเยื้อและเป็นการส่งสัญญาณถึงอิหร่านว่าสหรัฐเอาจริงซึ่งในอีกด้านหนึ่งนั้นส่งผลให้สถานการณ์ลุกลามได้ง่ายขึ้น 3. การเจรจาติดหล่มเส้นแดงทั้งสองฝ่ายนั้นยังมีความเห็นต่างกันอย่างมากในการเจรจาโดยการเจรจาทางอ้อมที่กรุงเจนีวาซึ่งมีประเทศโอมานเป็นตัวกลางมีความคืบหน้าเพียงเล็กน้อย เจดีแวนรองประธานาธิบดีระบุว่าการหารือในสัปดาห์นี้ดำเนินไปด้วยดีในหลายด้านแต่ยืนยันชัดเจนว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้กำหนดเส้นแดงซึ่งฝ่ายอิหร่านนั้นยังไม่พร้อมที่จะยอมรับและดำเนินการตามที่มีการขีดเส้นแดงกันเอาไว้ ประเด็นความขัดแย้งที่สำคัญที่สุดคือการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมและโครงการขีปนาวุธของอิหร่านโดยอิหร่านยืนกรานว่าตนมีสิทธิ์ในการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมในดินแดนของตนเองและปฏิเสธข้อเรียกร้องให้ละทิ้งคลังยูเรเนียมที่เสริมสมรรถนะถึงระดับบริสุทธิ์60% ซึ่งเกือบจะถึงระดับที่สามารถผลิตอาวุธได้ 4. อิหร่านเร่งเสริมป้อมปราการในจุดยุทธศาสตร์ภาพถ่ายทางดาวเทียมล่าสุดเผยแพร่โดยสำนักข่าวรอยเตอร์แสดงเห็นว่าอิหร่านนั้นกำลังซ่อมแซมและเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับโรงงานอย่างเงียบๆซึ่งบ่งชี้ว่าอิหร่านนั้นกำลังเตรียมพร้อมสำหรับความขัดแย้งแม้ว่าการทูตจะยังดำเนินอยู่นักวิเคราะห์ตรวจสอบสภาพดาวเทียมของ Planet Lab และบริษัทพาณิชย์อื่นๆสังเกตเห็นการสร้างหลังคาใหม่และโครงสร้างปิดบังเหนืออาคารที่ได้รับความเสียหายในนิคมนิวเคลียร์หลักเช่นนาธานและอิสฟาฮานซึ่งอาจเพื่ออำพรางกิจกรรมจากผู้สังเกตการณ์นานาชาติรวมถึงการเสริมความแข็งแกร่งบริเวณทางเข้าอุโมงค์และซ่อมแซมฐานขีปนาวุธที่เคยถูกโจมตีในความขัดแย้งครั้งก่อน 5. ความไม่สงบสั่นคลอนผู้นำอิหร่านคณะผู้นำของอิหร่านนั้นกำลังเผชิญแรงกดดันภายในประเทศที่ทวีความรุนแรงผลกระทบจากมาตรการการคว่ำบาตรหลายปีวิกฤตเศรษฐกิจที่ดิ่งเหวค่าเงินที่ไร้เสถียรภาพและระลอกความไม่สงบของประชาชนที่บั่นทอนความเชื่อมั่นต่อระบบการเมืองอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงและอำนาจซื้อที่ลดลงนำไปสู่การประท้วงบนท้องถนนจนนำไปสู่การใช้กำลังปราบปรามอย่างรุนแรงจากเจ้าหน้าที่ สภาวะตึงเครียดภายในนี้กำลังกำหนดท่าทีภายนอกของอิหร่าน ท่านผู้นำสูงสุดอย่างอัญญาตอเลาะห์อาลีคาเมนีอีได้ออกคำเตือนอย่างรุนแรงว่าแม้แต่กองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกก็อาจจะถูกทำลายได้ และส่งสัญญาณว่าอิหร่านมีขีดความสามารถที่จะโจมตีกองเรือสหรัฐหากถูกทำการรุกราน ขณะที่อับบาส อารักชีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศกลับพยายามประคับประคองสถานการณ์ด้วยการระบุว่าหน้าต่างบานใหม่ได้เปิดออกแล้วสำหรับการทูตซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าผู้นำอิหร่านกำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายระหว่างการแสดงความแข็งแกร่งเพื่อป้องปรามศัตรูและปลอบใจกลุ่มอนุรักษ์นิยมสุดโต่งในประเทศควบคู่ไปกับการเปิดช่องเจรจาเพื่อบรรเทาแรงกดดันทางด้านเศรษฐกิจ 6 นั้นการปิดช่องแคบเฮอร์มุสครั้งแรกนับตั้งแต่ทศวรรษ 1980 อิหร่านได้ตัดสินใจปิดช่องแคบเฮอร์มุสเพื่อทำการซ้อมรบด้วยกระสุนจริงเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นการประกาศปิดเส้นทางเดินเรือสำคัญนี้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ทศวรรษ 1980 โดยช่องแคบแห่งนี้เป็นทางผ่านของน้ำมันประมาณ 20% ของโลกกองกำลังอิหร่านได้ยิงขีปนาวุธจริงและกำจัดการจราจรทางน้ำเป็นเวลาหลายชั่วโมงโดยอ้างเหตุผลด้านความปลอดภัยแม้จะเป็นการปิดเพียงช่วงเวลาสั้นๆแต่นับเป็นคำเตือนที่ชัดเจนว่าความขัดแย้งใดๆจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งการซ้อมรบนี้คือเกิดขึ้นในขณะที่เจ้าหน้าที่สหรัฐและอิหร่านนั้นประชุมกันที่เจนีวาส่งผลให้ราคาน้ำมันดีดตัวสูงขึ้นชั่วคราวจากความกังวลเรื่องการขยายตัวของสงครามขณะที่กลุ่มประเทศอาหรับในอ่าวเปอร์เซียเตือนว่าการโจมตีใดๆอาจจุดชนวนให้เกิดสงครามระดับภูมิภาคที่แผ่ขยายวงกว้างโดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์ความขัดแย้ง 12 วันระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน ปัจจัยทั้ง 6 ประการนี้ชี้ให้เห็นว่าสถานการณ์อยู่ในจุดที่เสี่ยงอันตรายอย่างยิ่งกองกำลังสหรัฐกำลังเคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งยุทธศาสตร์ในขณะที่การทูตนั้นยังคงติดลมในประเด็นหลักตลาดพยากรณ์ล่วงหน้ากำลังส่งสัญญาณถึงความคาดหมายที่เพิ่มสูงขึ้นจากการปฏิบัติการทางทหารในปีนี้โดยแพลตฟอร์ม Polymarket ความน่าจะเป็นเกิดการโจมตีโดยสหรัฐหรืออิสราเอลภายในวันที่ 30 มิถุนายนอยู่ในประมาณ71%ขณะที่ตลาดอย่าง คาชิ มองภาพลบต่อโอกาสในการบรรลุข้อตกลงโดยให้โอกาสที่ข้อตกลงนิวเคลียร์ระหว่างสหรัฐและอิหร่านจะเกิดขึ้นก่อนเดือนสิงหาคมเพียง30%และมีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องแม้ว่าสงครามนั้นยังจะไม่ใช่สิ่งที่แน่นอนเนื่องจากการเจรจายังดำเนินอยู่และอีกทั้งสองฝ่ายต่างระบุว่าต้องการข้อตกลงแต่สัญญาณเตือนของความขัดแย้งเต็มรูปแบบในครั้งนี้รุนแรงกว่าที่เคยปรากฏในรอบหลายปีที่ผ่านมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHaUpdateนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องTHaUpdateนะครับในทุกๆวันผมจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับสมัครสมาชิกรายเดือนกันได้เพียงแค่เดือนละ100 บาทเท่านั้นเองนะครับหรือว่าท่านจะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าท่านนั้น จะสนับสนุนนะครับผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็ 169-342-5111 นะครับ 169-342-5111 วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่องTHaUpdateในทุกๆวันและก็ในทุกๆข่าวครับ